วงการนี้
เออก็ซื้อหนักเหมือนกันครับผม
มีปรึกษาย่าบ้างไหมครับเพราะว่าถ่ายละครด้วยกันว่าต้นไหนจะแบบยังไงดี
เออยาย่า หรือกลัวราคาขึ้นกลัวจ่ายไม่ไหว
ไม่ มีคุยกันบ้างครับแต่ยาย่าเขาจะแบบว่าจริงจังมากเขาซื้อเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ของผมจะเป็นอีกแนวหนึ่งย่าเขาจะไม่ปลูกอะไรปงเปิงแบบผมอะเขาจะปลูกแบบว่ามอนเมินอะไรเงี้ย ผมเป็นสายปงครับผม
เออทำไมมันมี
สายปงสายพลู
เออทำไม
ทำไมถึงมาแบบว่าเป็นต้นบงเจอ
เดินผ่านพี่สวยแค่นั้นเองชอบใช่แล้วก็ชอบอะไรที่มันดูเหมือนปาล์มปาล์มอะไรเงี้ยครับ
ดาราที่เล่นต้นไม้หลายคนพอกลับไปทำงานเขาจะเจอปัญหาแบบต้นไม้ตายไม่ได้ดูแล
ไม่มีคนดูแล
ใช่ครับ
เจอไหมคะ
ผมฝากพี่ชายเลี้ยงฮะครับผมก็เลยใช่ครับเป็นภาระคนอื่นแต่ก็โอเคครับยังรอดชีวิตค่อนข้างเยอะครับผม
โดนตำหนิบ้างไหมว่าเอ้ยเนี่ยไปซื้อมาสุดท้ายตัวเองไปทำงานไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีฮะมีแต่มือขึ้นตอนนี้คือพี่ผมลดยังไงขึ้นอย่างเดียวมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเลยฮะครับผม